สู่ RoV
โย่สวัสดีทุกคน อืมนานๆได้เล่นทีนะ ผมไม่อยู่ที่บ้าน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ใช้ Wi-Fi โหลดคลิปสิบนาทีทุกคน <laughs> ผมใช้เน็ตตัวเองสามสี่ชั่วโมง จะบ้าตาย
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
ติดเน็ต ว่าไม่มีตังค์ ก็ยังไม่มีตังค์กันนะ
Cross stitching.
เลเตอร์โรมอ่ะ ผมก็เลยเอาแก๊กมาแก้ ฟรีเยอะ
แรกชอบกินดิบ
แก๊กชอบกินดิบๆกินเลย ปล่อยฟาเรนไปนะ เขาจบบท เมดไม่ตีผมตีเอง
ได้เวลาอาหาร
เอ้าได้ครับผม
First blood!
เออ
Enemy double kill!
คือจะไปทำไมอ่ะทุกคน ถามว่าตัวเรา skill stun ดีกว่าเขาไหมไม่ ทางนู้นนะอิกกี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผิดเลกเตอร์
An enemy has been defeated.
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวนะเขาตัดคลิป
ถอย
อันนี้ อันนี้เฮี้ยมากนะ อ่ะอันนี้เฮี้ยมากจริงๆทุกคน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แรกชอบกินดิบ
Adorn.
Dragon and Slayer have appeared.
รวมตัว โจมตี
เออไม่มีคน
ช้อนส้อมไม่ต้อง
เราคิดอยู่ว่าจะยิงคนหรือยิง
แรกไม่เคยเที่ยว
Dragon has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูก
เฮ้ย
An ally has been defeated.
โจมตี
ซ้ายไม่มีใครมาเอาเลยนะ
An ally has been defeated. Adorn.
แรกกินหมดทุกอย่าง
Unravel. An enemy has been defeated.
สวย
คือจะทำไงได้วะทุกคนมันเล่นเองอะ
Cross stitching.
แล้วมันลึกเองอะเมื่อกี้
Adorn.
ป่าเขาเป็นใครอะเอเลนดอร์ มันไม่เห็นมาเอาฟ้าสักที ว่าเอาละ ไม่เอาฟ้าละ
An enemy has been defeated.
อยู่กับแกร็กมา
เลสเตอร์มีล้างยังยังไม่มี
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเล่นใน ป้อมโอ้โหคนเล่นเรา สบายเลย แหม ไม่ดึงดึงไปก็เสีย แต่ฟ้าฟรีนะดูดิ ไม่มีใครมาเอาฟ้า
ได้เวลาอาหาร
อ้าเดินกลับ เอาละได้มุมซะละ ยังไงดีนะพยา
ช้อนส้อมไม่ต้องแกร็กไม่เคยเคี้ยว
เอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไรวะเนี่ยกู ยากที่จะดึงไทยา
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
จะเหลี่ยมใส่ซะหน่อยเมื่อกี้
แกร็กชอบกินดิบๆ
แกรกชอบกินดิบๆ แต่ฟอร์เรนเรายืนโหดนะ ดูจากเมื่อกี้กี่คนลุมก็ไม่รู้ น่าจะไหวอยู่แล้วครับ ไม่น่ามีอะไร อายาก็ไม่น่ามีอะไร เฮ้ยทำไมค้างอ่ะใครโทรมา คุณพ่อโทรมา ฮัลโหล ไหน แล้วเป้ามีไหน โอเค ครับครับครับ อ่ะฮะโอเคโอเค ขอขอเอฟเคแป๊บหนึ่งนะทุกคน
Your team has destroyed a tower.
Has been defeated.
ส่งของ
An ally has been defeated. Enemy double kill. An ally has been defeated.
ได้เวลาอาหาร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขอเอฟเคก่อนนะ
ช้อนส้อมไม่ต้องแกร็กไม่เคยเคี้ยว
Dragon has been defeated.
Adore.
Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
เอ้าพ่อผมเดินมารับเองไปคุยต่อ
Adorn.
โดนจับ เดี๋ยว
Enemy ultimate.
เฮ้ยเฮ้ย โดนดอไปแล้ว อ้าวเราโดนโอ้โหโดนนำสกอร์แล้วนะแต่ป้อมเรายังนำอยู่นะ มีไฮยา อ่า เล่นก่อน
อู้
เตะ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  โหโหโหสวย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  สวย
An enemy has been defeated.
สวย
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
Double kill.
สวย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 
โจมตี
Your tower has been destroyed.
สวย สวยสวยสวย
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
And needle.
An enemy has been defeated.
สวยมากสวยมากสวยมาก เล่นต่อได้ปะเล่นต่อได้ปะ เดี๋ยวยืนค้ำให้
Unwrap.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
You have defeated an enemy. Shut down.
ไปแล้ววิ่งดีกว่า ลา ก่อน
Your team has destroyed a tower.
<laughs>
An ally has been defeated.
Nice assisting.
ได้เวลาอาหาร
อุ้ยเดี๋ยวโอ้โหล้างเจ็ดสิบวิเลยเหรอ เปลี่ยนเลยไหม อุ้ยปรับ <coughs> ทำไมปรับล้างโหดเงี้ยทุกคน เอาฮิวมาดีกว่า
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
เพื่อนโดนคนเลย จับซะหน่อย
Adorn.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นว่าเห็นว่าน่ะ
An enemy has been defeated.
Dark Slayer has been
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Double kill.
เฮ้ย double kill เลยเหรอไปคิวอเลเตอร์ตอนไหน
สวย
ไม่ทันได้ดูเหมือนกัน
มาเริ่มเต้นรำ
แต่ไม่มีอเลเตอร์ก็จบแล้วดิ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เราเราแค่ไปกดดันก็พอ ต้องรีบก็ได้เพราะว่าเดี๋ยว
Onslaught.
อันนี้ไปไหนแล้ว
You have defeated an enemy.
ผมก็ออกเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
Nice assist.
An ally has been defeated. Bloodbath.
ยิงยังไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
แบบนี้เหมือนจะมีดูดเลือด มานี่ฮัลโหล
Your team has destroyed a tower.
โอ้จ้า
โจมตี
Dominating.
ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
Double kill.
ฮิวให้เพื่อนก่อน ผมก็ออกเมื่อกี้เหมือนจะไม่ได้ดาวด้วยปะ
Victory!
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ดาวเปล่า เต็ง แต่พ่อใช้ทุกคนต้องไปนะ ต้องไปจักหน่อย จะได้ดาวปะเนี่ยเอ้ยยังได้ดาวอยู่ฮะ <laughs> ขอบคุณครับที่รับชม